คนนะครับมื้อนี้ก็ อ่าผมมาส่องนะครับมื้อนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดนะครับลงปลานะครับ อยู่แถวซอยวัดบัวโรย อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับมื้อนี้ก็มาขอมาลุ้นมาเชียร์เด้อว่าสิได้สักตัวอยู่ ก็มาทีมงานหนีแหอันเก่านะครับมื้อนี้ก็มา เบิ่งนะครับว่าสิได้จักตัวอยู่ประมาณนี้รอลุ้นช่วยเชียร์นำกันนะครับ ลงไปแล้วสามหลังครับ สามคันนะครับ นะ สามคัน โอ้คนก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ คนก็มาใส่เบ็ดหลายอยู่นะครับเพิ่งจะทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับ บ่อปลา อ่า <laughs> เออ เวลายังมาอยู่ครับมื้อนี้ก็ เอ่อ เซียนบอยนะครับ เซียนบอยนี่เพิ่นมา ใส่ทุกอาทิตย์นะครับมื้อนี้ก็ว่าง เพิ่นก็เลยมาลงเบ็ดลองเบิ่งนะครับมื้อนี้ว่าสิหมานอยู่บ่มื้อนี้ก็เลย
เงียบครับเอ้ยมื้อนี้เงียบเงียบครับมื้อนี้เงียบลมดีขนาดเลย
เป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นจั่งใด ตอนนี้ขนาดเราก็เพิ่งลงไปเนาะ
เออเพิ่งลงไป
อ่า อ่าเขา
ตามรุ่นตามเบิ่งกันไหม
อ่า นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศโอ้โฮ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับอยู่นี่ครับมีอาหารนะครับนี่ครับเซียนกอล์ฟเพิ่นก็
มาบ่อยมา
สั่งเมนูมาครับเป็นจั่งใดครับมื้อนี้บรรยากาศ
อืมบรรยากาศดีครับมื้อนี้มาแต่เช้า
เออหวังว่าสิเอาปลาหยังครับมื้อนี้
ปลานิลล่ะครับ
โอ้ปลานิลลักว่าสิเอาสิ ว่าสิเอาแบบพวกปลาอย่างอื่นนำอยู่บ่ครับ
โอ้ยเฮ็ดกินบ่เป็นเอาปลานิลนี่ล่ะ
<laughs> มันกินง่ายๆเนาะปลานิลครับนี่ครับเมนูครับ นี่ครับเมนูครับ
ท้องก่อน
รองท้องก่อน อ้อนะครับโอ้คนข้างๆก็สูบมาแล้วครับนี่ นี่ครับมื้อนี้ก็นี่ครับเหยื่อของเราก็ส่วนผสมกับไผ่เขียวครับไผ่เขียวไผ่เขียวมาแล้วก็ ไผ่เขียวผสมเนี่ยขนมปังครับ ก็มีรำแล้วก็อาจใส่ไอ้นมดัชมิลล์นำครับแล้วก็โออิชินะครับสูตรใหม่สูตรใหม่สูตรลองเบิ่งครับ สูตรนี้ก็ อ่า ลองเบิ่งสิกลิ่นหอมหลายอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะครับ รอลุ้นนะครับปลาก็ทันได้ เนี่ยรอมันตอดเหยื่ออยู่นะครับ คนนั่งแถวข้างๆคนข้างๆก็ถูกไปแล้วครับพี่น้อง ก็ได้นี่ก็รอลุ้นรอเบิ่งนะครับ คนก็หลาย วัดบัวโรยครับบ่อตกปลาวัดบัวโรยนะครับพิกัด อันนี้ก็มา อันใดอาทิตย์ใดว่างก็สิมานะครับมาเบิ่ง บรรยากาศนะครับยามเช้าเนาะ คนก็หลายอยู่ อืมเนี่ยครับพี่น้อง คนก็เริ่มทยอยทยอยมานะครับ นเบ็ดผมก็ลงไปแล้วมันตอดอยู่ครับเมื่อกี้นี้เงียบๆไปแล้ว ก็สิท่าเบิ่งนะครับว่าสิได้จักตัวบ่ อืมกินน้ำท่าก่อน อ่า อืม รอลุ้นรอลุ้นว่าสิดึงปลาอยู่บ่ มีปลาจักตัวบ่ อืมบรรยากาศนะครับ อืม ท่าเบิ่งโอ้ บรรยากาศ พู้นติดกระดิ่งอย่างดีเด้เพิ่น โอ้มีกระดิ่งพร้อมติดไว้ส่งสัญญาณนะครับ ให้มันถูก โอ้เสียง ลอกก็สิถูกนี่
อันนี้น่าดีบ่มาบ่ เอาไปปอบ พญานาคบิ๊กบ่มาบ่ อ๋อ
อืมต้องมีแต้มหนึ่งมาก่อนเด้ยังมีแต้มสอง
ชอบดึงอะไรของเจ้า
บ่ลมมันพัดสาย
ลมพัดสายเด้ ลมพัดต้องใบไผ่บกอีโว บ่ค่อยจะดึงอยู่ว่าหั้น บ่ทันได้กินอยู่ สิ่งหลิวหลายเนาะสิ่งหลิว บรรยากาศ สบายสบายพักผ่อน อืม ดึงแล้ว
หลุดติ หลุดแล้ว บ่วัดเนาะ
น่ะเริ่มแดดแล้วมันแดดปลาก็สิมาให้บัดนี้ ถ้ามันแดดเนี่ยปลา ปลาก็สิเข้า อืมบรรยากาศ โอ้ มา กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้องมาผู้รับชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ มาลุ้นนำกันครับว่าสิได้จักตัวบ่ วันนี้มาใส่เบ็ดนะครับ อยู่ วัดบัวโรยนะครับแถวแถววัดบัวโรยนะครับบ่แม่นใส่อยู่วัดเด้อหนองข้างวัดซื่อๆย้านบาปอยู่ มามาลุ้นกันนะครับ อืมบรรยากาศดีอยู่ มื้อนี้ก็ วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้ก็ วันอาทิตย์ที่หก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ